โอ้ยายอันนี้สุกขาดต้นเลยเนี่ยยายไปรอรับเลยเนี่ย
ฮะ
รอรับอยู่ข้างนอกเนี่ย
ทำไมไปรอรับข้างนอกมันจะล่วงไปนู่นเหรอ
จะនៅឈរខាងនោះម្ដងឃើញច្បាស់នៅមេ ទៅ
โอ้ยมันค้างมันค้างเฮ้ยค้างอยู่ไหนเมื่อกี้ อ้าวมันหล่นมาแล้วมันไปไหนอ่ะ
ជិតក្រោយណាម៉ែប្រាប់ថាមាននៅទៅ
เมื่อกี้มันร่วงมาแล้วมันค้างตรงไหนอ่ะ โอ้นี่นี่
ទៅនៅខាងនោះវាច្បាស់វាបាំង
อ้าวไม่หล่นไม่หล่น
នេះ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 នៅខាងនោះទៅនេះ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 
เออออกไปยืนข้างนอกเลยนะ
ลูกเยอะมากเลย FC แต่ยังไม่โตยังไม่แก่
มันเก็บได้จนถึงนู่น ต้นเดือนกันยา
เก็บได้
ยายรอรับยายสมรอรับ
เอามามา
นี่นี่นี่
มามา มายายรออยู่ โอ้
เฮ้ยไม่ช้ำไม่ช้ำ
มีสามเอาไป ไม่โดนไม้ไม่โดนอะไร ลูกสวยอยู่แต่มันเล็ก
สวยแต่กระเจี๊ยบนิดหน่อย
เล็กมากเลย
กำลังหอมหวานอร่อย
ลูกเล็ก น่ากิน ลูกเล็กชัดละ
ยายมองขึ้นไปข้างบนยายเห็นหรือเปล่า
เห็นแต่มันอยู่สูง
อ๋ออันนี้โดนใบบังโอ้โห อันนี้เป็นลูกติด ยังไงก็ต้องเอาลูกมันมาด้วยแหละ นั่น
โอ้ตกใส่หินบ่
ไม่โดน
ไม่โดนก็โอเค
นี่ยาย
นะ
เห็นไหมมันมีลูกเนี่ย
ทำไมมีลูกแฝด
มันมีลูก
ลูกน้อยๆก็กินไม่ได้
อันนี้คือตัวแม่อันนี้คือตัวลูกกินได้เนี่ย
เหรอ
เดี๋ยวก็สุกแล้วเนี่ย2 วันก็สุก
โอ้มันแก่แล้ว
มันแก่แล้วแต่มันไม่โตเฉยๆเขาเรียกว่าอะไร
แต่มันไม่โต เท่าหัวนิ้วมือ
เขาเรียกว่าอะไร แก่แดด
ลูกแคะ ลูกแคะ
มันเป็นแก่แดดหรือเปล่า
ลูกแคะ มันแคะมันไม่โต นี่ของยายนะ FC มันได้หลายลูกเลยนะ
อ่ะค้างอีกแล้ว
ลูกเล็กแต่มันสวยนะ ลูกเล็กแต่มันสวยนะคะ FC โอ้ยมันแตกทะเลเลย
อย่าดูถูกลูกเล็ก หวานจะตาย
ลูกเล็กแต่มันอร่อย ลูกเล็กแต่เนื้อเยอะ หมดกัด
ต้นนี้มดเยอะ
หมดกัดเด้อพี่น้องเลย โอ้หมดกัด
น่าไปดูฝั่งนี้ฮะ
ยัง
ยังไม่ได้มาเลย
มันชอบแอบแอบบังบังใบใบ
มะละกอแม่ก็เยอะจัง
นี่เจออีกแล้ว
มะเสือ นี่เรามะกอแม่เยอะแยะ
มันแอบอยู่อีกแล้ว
แค่นี้ย่าไม่เอาหรอก
แม่
มันยังไม่เปิดตาเลย
เปิดแล้วไปถึง FC มันก็สุกแล้ว
มะละกอมันยังขมมันยังไม่แก่
อ๋อมันยังไม่แก่
เก็บหามะตำแล้วมันว่าขมมันไม่แก่
อ๋อมันไม่แก่
มันเพิ่งออกวันนั้นเอง
มันไม่อร่อย แต่มันเยอะเฉยๆอันนั้นหัวปลีนั่นเอาออกได้แล้วนะ
เยอะเฉย
ลูกกล้วยจะได้โต มีคนกี่คนจะได้ลงไลฟ์เพียงแบบเฉยๆ
ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูให้ยายเลยบอก FC มีจักคนนั่น โอ้มีตั้ง16คนคนนี้แหละ30 ไลค์คนนี้เอ
อ้าวทำไมเยอะจัง ปกติมีสี่คนเอง
ออันนี้มีตั้ง16คนคนนี้ FC
เขานึกว่าช่องเสือหรือเปล่า
เออ นู่นเพิ่นเอามาให้ดูอีกแล้วลูกเริ่มเลย FC ลูกสวยสวยเอาเสือหันหน้ามายายกดภาพนิ่งให้
สวยด้วยเนี่ย เนี่ยลูกสวย ลูกสวยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปมันไม่ใหญ่แต่ว่าลูกมันสวยเนี่ย
เดี๋ยวกดภาพนิ่งให้เออน่ารักเดี๋ยวแป๊บนึงหันมาโอ้อันนี้ไลฟ์สดไม่ได้
ก็ไฮไลท์ไง